Find
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาคือเก่าเลยจ้ะเพื่อนๆ มาเก็บเห็ดป่าเดิมที่เดิม <laughs> มาเก็บเห็ดป่าเก่าที่เก่าจ้ะเพื่อนๆ มื้อวานนี่ที่บีมาเอาเนาะ มันเป็นแบบว่าเอาบ่เบิด เอาได้กระตาหน่อยๆที่เอาให้เบิ่งเลยเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า บัดนี้สิมาหลำอีก <laughs> บ่แม่นมาหลำดอกเขาเอิ้นว่าหยัง มาเก็บอีกนะจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าหยัง เพราะว่าอัน เพราะว่ามันเก็บยังบ่เบิดมันหลายหลายมื้อนี้เอากระตาบักใหญ่มา มื้อนี้เอากระตา <laughs> ไปไปไปเก็บนำกันไปเก็บนำกันจ้ะ ระวังด้วยจ้ะเดี๋ยวมันจะตกนะคะ นี่ นี่มันสิเปื่อยแล้วพี่น้องจ้าเนี่ย มันสิเปื่อยแล้วจ้ะ เราต้องเก็บเอาที่มันไม่เปื่อยเห็นไหมนี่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  คือมันสิเปื่อยแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า เนี่ย ให้ผัวทายให้เด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะเราอยู่ทั้งเรื่องขอนเนาะ บีอยู่ทั้งลุมจ้ะ นี่นี่นี่ อันนี้มันเปื่อยเนาะ อันนี้มันเปื่อยด้วยจ้ะ เนี่ยต่อกันเลยต่อต่อต่อ เพียงแต่ดอกใหญ่ๆใส่กระตาเขาเลยจ้ะ เนี่ย มันบวมน้ำจ้ะเพื่อนๆจ้ะ มันบวมน้ำ โอ้ย เนี่ย ดอกแบบนี้มันบวมน้ำมันเอาบ่ได้เลยจ้ะ เราต้องเอาดอกแบบนี้จ้ะ เนี่ย โอ้ยหอยเพิ่นก็ขึ้นมากินนะจ๊ะ โอ้ยงามคักงามงามตื่นตื่นหลายมื้อนี้ เพีย นี่ มาเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ใครจะมาเก็บเห็ดด้วยเชิญนะจ๊ะยินดีต้อนรับค่ะ เนี่ย เดี๋ยวกระตาเฮ้ามื้อนี้เอาใช้ไรกว่าเดิมนะจ๊ะ เมื่อวานนี้กระตาน้อยค่ะ ไม่ได้คิดว่าจะมาเก็บเห็ดนะคะเมื่อวานเนี้ย ดกเอาดกเอาเลยเป็นอย่างเฮ้อ เพีย มันมันบวมน้ำก็มีแล้วจ้ะ เฮาก็เอาดอกมันบ่บวมน้ำคือเก่า มันจะขึ้นอีกหลายจ้ะเพื่อนๆมันจะขึ้นอีกหลายจ้ะ เนี่ย มันยังเป็นตอนหน่อยตอนหน่อยขึ้นอยู่จ้ะ โอ้ย ปาด สลึกอยู่จ้ะปานปลูกไว้ เพีย ดอกน้อยเราก็จะปล่อยไว้เหมือนเดิมนะจ๊ะ เพีย โอ้ยงามคักงามงามงาม พี่ทางนี้จ้ะ ทางนี้นั่งร่มแค่แท้ เนี่ย โอ้ย เงาเป็นเงาเลยจ้ะ เพีย อันใดหน่อยๆเขาก็บ่เอาคือเก่าจ้ะ โอ้ บรรยายบ่ออกบรรยายบ่เป็นเลยจ้ะ เพีย ปืด สุดยอดเนี่ย ดอกขาวเปิงเซิง เข้าไปทางนั้นเอา มาต่อกันทางนี้จ้ะ หลายคักหลายแน่ โอ้เป็นตาซี่อ่อน เห็ดขอนปลาเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เห็ดนางลมขอนป่านะจ๊ะไม่ได้ปลูกไว้นะจ๊ะ คันฝนตกมาใส่มันอีกมันก็สิ มันก็สิบวมน้ำอีกนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะ นั่นแหละ เดี๋ยว เข้ามาทางนี้จ้ะ โอ้ยหลายค่ะ เพียเงาเงาเอาหลุด เพีย ปาดเพื่อนๆจ้ะ มาเห็นทางนี้แห้งหลายเห็นบ่เนี่ย เพียปาด มันแม่นอันเดียวอ่อยต่อยเบิด กระตาเขาเต็มแถบมือนี่ เนี่ย งัดเอางัดเอาเลยจ้ะ อันดอกเข้มๆนี่เพิ่นชุ่มน้ำโพดจ้ะ ฝนตกใส่แห้งโพด แต่ก็ได้อยู่ อันใดเปื่อยแล้วเขาก็สิบ่เอาอันนี้เปื่อยแล้วบ่เอาจ้ะ อันนี้ยังได้อยู่ นี่ โอ้คัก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  เพีย ปาดเงานี่แม่จ้ะ นี่ จักสิเก็บเอาตุ้มใดดอกใดจ้ะมันหลาย เพีย ปาดดอกนี้บักเคิงเห็นบ่เนี่ย สิเครื่องกระต้าเลยจ้ะ โอ้โอ้น้ำ นี่ ของตุ้มแยกหลายหลายจ้ะ มันตอดนี่โอ้ย เจ็บปวดอยู่หลายมือจ้ะบ่แม่นเจ็บปวดเดี๋ยวมันสิคันคันยิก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 แหม ไผบ่ฮู้สิบ่ไผบ่รู้รสมันสิบ่ฮู้เด้อจ้ะว่ามันเป็นแบบใด นี่ เพียทางเทิงเพิ่นกำลังออกจ้ะเพื่อนๆ เทิงเพิ่นกำลังออก อันนี้เพิ่นออก โดนแล้วจ้ะชุ่มน้ำเนี่ยจักหน่อยแต่ว่า เฮากินได้อยู่จ้ะ เนี่ย โอ้ยอันนี้เน่าโพด บ่เอา อันใดให้มันเป็นตะกินได้เฮาจังเอาเด้อจ้ะเพื่อนๆ เอาไปแล้วก็เอาถิ่มถังขยะคือเก่าเปลืองถังขยะเฮา เบิ่งทางนี้ดู ทางนี้มันเป็นตาเอาได้บ่ โอ้ย ทางนี้ก็เปื่อย มันบวมน้ำจ้ะ โอ้ย ปวดยังออกไปเต็กอยู่พุ่น ทางในพุ่นเกือกสึกอยู่โอ้ยเบิ่งเบิ่งอันนี้ เพีย ป้าดจะสิอ่อนแท้ มีแต่น้ำอัน หมกตุ้มแย่ฝรั่งจ้ะ มันล้ำอันเก่าจ้ะเพื่อนๆนี่ทางนี้ยังบ่ได้ นี่ โอ้ย เพีย โอ้ย ยื้อเอาจ้ะ ทางนี้ก็ยังหลายอยู่จ้ะ โอ้ย ป้าสิเต็ม เต็มตาแล้ว ขนาดเอาตาใหญ่มากมือนี่ เต็มตาแล้วจ้ะ โอ้ยลายตากะสิขอโทษขออภัยน้ำเด้อจ้ะ หิวไปหิวมาอยู่เนาะ เทิงจับกล่องเทิงถือกล่องจ้ะ อันนี้มันอยากอยากเปื่อยน้ำอยาก โพดน้ำแล้วจ้ะ นี่ นี่ เดี๋ยวมือใหม่ให้จังมาเอาวางนี่จ้ะ โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นบ่นี่กำลังออกนี่ เนี่ยเนี่ยกำลังงามรุ่นนี่กำลังงามนี่ ว้ายพ่นยังอีกทางนั้น เดี๋ยวสิมาเอาอีกมือใหม่จ้ะ อันใดมันใหญ่เขาก็เอา เห็ดมันใหญ่เร็วๆหรอกจ้ะ อันนี้มันโพดน้ำเลยจ้ะน้ำมันหลายมันอวบน้ำ โอ้ยหล่นแล้ว โอ้ยหล่นแล้ว ทางนี้เหลืออีกหน่อยนึงจ้ะ หน่อยนึงก็สิเมือแล้วหกโมงแล้วจ้ะ เพิ่นตีระฆังแปงแปงแล้วจ้ะ เนี่ย โอ้ยเจ้าที่หลายคักเนี่ยจ้ะ เจ้าที่เจ้าที่ มาแย่งเจ้าที่สะดอก เพีย เพียดอกนี่บักง่ายจ้ะ ว้าเต็มกระต่ายใหญ่จ้ะพี่น้องกระต่ายบ่แม่นน้อยๆเด้ ซ้ำนี่แหละ ไปมื้อหน้าเฮาจังสิมาพามาเก็บอีกเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะพอแล้วจ้ะ เจอกันที่วิดีโอหน้าขอบคุณกด ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คือเก่าจ้ะเพื่อนๆบ๊ายบาย